ส่องลุคเมย์เฟื่องอารมณ์พาลูกสาวไปเดินแบบสมกับเป็นตัวแม่สุดๆ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเมย์เฟื่องอารมณ์เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเมฟวง ที่เธอมักโพสต์ภาพสวยๆพร้อมแก๊งเพื่อน ลูกสาวครอบครัวให้ได้ชมกันจนใจฟู ล่าสุดน้องมายูได้มีโอกาสไปเดินแบบ โดยสาวเมย์ก็ดูแลไม่ห่างเราได้เห็นความน่ารักของลูกสาวไปแล้ว วันนี้เราจะพาไปส่องลุคของคุณแม่บ้างค่ะ ในวันที่พาลูกไปเดินแบบบอกเลยค่ะว่าชิลๆแต่สวยออร่ามาก สะกดสายตาคนเห็นสุดๆ นอกจากนี้สาวเมย์ก็ได้เผยว่าแฮชแท็กเด็ดด้วยบอกว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอดีตเคยเดินแบบ